สบายทุกคน บอกจ่อยสิพาไปเลาะเบิ่งผักกูดที่จ่อยอ่า ตัดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วจ่อยก็ไปนครหลวงแน่ แล้วกลับมาเบิ่งว่ามันสิป่งบ่หรือว่าบ่ป่งบ่ ตอนนี้ก็อยู่ในกลางนา ตอนนี้ก็มันจะได้สองโมงแลงแล้วเด้อทุกคน บ่ายสองแล้ว คืออากาศเย็นแฮง โคตรหนาว จ่อยนุ่งโส่งเสื้อสั้นมา หนาวคักตอนนี้นะ ว่าสิเลาะไปหาหน่ออยู่ในห้วย ยังบ่ฮู้ว่าสิไปบ่ เพราะว่าหนาว เบิ่งผักกูดก่อน โอ้ ป่งอยู่ทุกคน แถวนี้งามอยู่ มานี่ โอ้ งามอยู่ทุกคนนี่ เอามาเลาะตัดอันต้นแก่มาแล้วมันก็ป่งใหม่นี่ งามคัก เบิ่งไหม เบิ่งไหม โอ้ เอาไปเฮ็ดหยังกินดีบ่ไง กำลังป่งงามนี่ โอ้ นี่ทุกคน งามแฮง เอาไปผัดน้ำมันหอย หรือว่าไปต้มใส่ปลา หรือว่าไปเฮ็ดหยังกินได้หลายหลายอย่างเลยแหละ แต่ผู้ใดมัก <laughs> เฮ็ดหยังกินก็หมด ก็แซ่บหมดทุกอย่างแหละผักกูดนะ เพราะว่าเป็นผักที่ออกตามธรรมชาติ เฮาบ่ได้ปลูกมัน นี่ มีแม่น้ำลำธารไหลตลอดทั้งปี น้ำบ่เคยแห้งเลยเด้นี่นะ หนาวแฮงทุกคน แฮงมาอยู่ฮ่มไม้แบบนี้แฮงเย็นคัก อุ้ย เห็นไหม ผักกูดโคตรงามแถวนี้นี่ ผู้ใดอยากกินก็คือเลาะหากินตามป่าตามธรรมชาติจังซี่เด้อทุกคน อยู่บ้านเฮานะ ส่วนหลายบ่ได้ปลูกอีหยังก็มี แม่ ผักกูดโคตรงามทุกคน โอ้ย ส่วนหลายบ้านเฮาบ่ได้ปลูกอยู่แล้วนะ อยากกินหยังก็เลาะหาเอาตาม ลงน้ำโคตรเย็นน่ะ แม่ ผักกูดก็งามคักแท้ว่า โอ้ย เย็นแฮง อุ้ย ตีนคือจังสิขาดนะทุกคน เย็นเลยคัก เย็นแน่เย็นแท้เย็นว่า โอ้ย บ่ไหวแล้ว เย็น โอ้ย น้ำโคตรเย็นน่ะ มันเป็นน้ำห้วยแฮงคักเลยแหละ โอ้ย หนาว นี่ โอ้ย ไปเลาะเบิ่งเลียบไฮ่เลียบนาเลียบสวน ผักกูดที่เราตัดไว้แถวนี้นี่ มันกำลังป่งออกหมดแล้วเด้ เห็นไหม อยากกินก็มาเลาะหาเก็บไปกินได้เลยเด้ตอนนี้นะ คือแบบว่าไปอยู่ในเมืองโดนแหม กลับมาบ้าน โอ้ โคตรดีใจนะได้กลับบ้าน เพราะว่าอยากกลับบ้านตั้งหลายมื้อแล้ว แต่ว่าเฮายังเคลียร์งานบ่แล้วอยู่ในเมือง เฮาก็เลยต้องอยู่ในเมืองไปก่อน จนเคลียร์งานแล้วก็ฮีบกลับบ้านมาเลย กลับบ้านมาแล้วก็เลาะหาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งคือเก่า คือ คือปกติเลย เพราะว่าหลักๆเฮาคือมักในการถ่ายคลิปอยู่แล้วนะทุกคน โคตรดีใจนะได้กลับมาฮอดบ้านแล้วถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง คือแบบว่ามื้อวานพอแต่มาฮอดบ้านก็บ่ได้นอนบ้าน มานอนนาเลย เพราะว่าอยู่บ้านมันบ่มีแนวสิถ่ายนะทุกคน อยู่บ้านบ่ฮู้จักสิถ่ายอีหยัง เฮ็ดแนวกินหรือว่าบ่อนที่แนวใดก็คือบ่ฮู้ว่าจักเฮ็ดอีหยัง โพสต์คลิปนู่นนี่นั่นก็บ่มีสัญญาณอยู่บ้าน ก็เลยกลับมานา มานอนนาคือสบายแฮง อยากกินหยังก็เลาะหาเอาตามเลียบนาจังซี่ อยากกินปลาก็ลงน้ำ โอ้ หนาว สัญญาณก็คือมีให้เฮาเล่นตลอดอยู่นาครับนี่ อยู่บ้านเฮาบ่มีสัญญาณ บ่ค่อยมีสัญญาณนะทุกคน อันนี้บ่อนฝายเฮาอัดน้ำเข้านานี่ บ่อนที่เฮาอัดน้ำเข้านา เฮ็ดนาในแต่ละปี หนาว อยากให้ทุกคน แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อ หนาวคัก พบกันในคลิปหน้า แล้วบ๊ายบาย